พาเดินนะคะ สวนทุเรียนค่ะทุกคน สวนทุเรียนสวนกล้วยนะคะ ทุกคนขา นี่ทุเรียนฉันก็มีหลายต้นเหมือนกัน อันนี้กล้วยหอมค่ะ ทุกคนค่ะ มะเฟืองฉันก็มีนะคะเนี่ยเก็บมะเฟืองรู้สึกว่ามะเฟืองเป็นโรคแล้วเนี่ยใบ ใบไหม้นะคะฝรั่งฝรั่งมีทั้งนั้นค่ะ เออ กล้วยน้ำว้า กล้วยหอมกล้วยไข่ต้นนี้ก็สวยไหมทุเรียนเจ็ดแปดเดือนนะคะ ทุเรียนฉันปลูกได้เจ็ดแปดเดือนค่ะทุกคน ทานตะวันค่ะทุกคน ทานตะวันก็ปลูกไว้เยอะเหมือนกันนะยังไม่มีดอกแล้วแต่ยังไม่บานค่ะทุกคนโอ้โหถ้าบานก็คงจะสวยงามน่าดูเนาะ นี่อันนี้กล้วยไข่ กล้วยไข่ไม่เด็ดหัวปีออกเนี่ย อืม นี่กล้วยไข่นะคะ มะละกงมะละกอ อันนี้ก็มีพันเตี้ย อืม มีทั้งลูกดกไม่ดก ทุเรียนค่ะอุ้ยทานตะวันอันนี้ใบใหญ่ใหญ่ทุกคนเนี่ยที่นี่เห็นไหม มีดอกแล้วแต่ว่ายังไม่บาน นู่นมะปรางฉันก็มีลองกองฉันก็มีนะคะ นี่มะเขือนี้ก็ แล้วกอก็พันเตี้ยเตี้ยนะคะทุกคนเห็นไหม ลูก อืมชอบอันไหนก็ปลูกอันนั้นกันไปค่ะ เนาะอันนี้กล้วยเล็บมือนางทุกคน นี่ เล็บมือนางฉันก็มี นะ เล็บมือนางค่ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ ก็มังคุด มังคุดเหลือต้นนึง จริงๆแล้วมีสองต้นตายไปต้นนึงแล้ว นี่ค่ะกล้วยหอมกล้วยอะไรฉันก็ปลูกไปเนี่ย แซมแซมไปในป่าทุเรียน กล้วยหอมกล้วยไข่ เออ ปลูกทิ้งทิ้งไว้เพาะผักบุ้งไว้ไม่ยอมขึ้นหรอกแกเอ้ย ผักบุ้งไม่ยอมขึ้นเนี่ยซื้อไอ้อะไรนะ เม็ดผักบุ้ง ผักบุ้งแก้วอ่ะมัน ไม่เห็นมันขึ้นไม่รู้ นี่นะคะ ก็เดินดูค่ะตอนนี้ยายกำลังกินข้าวข้าวให้ยายกินมื้อเย็น ฉันก็ออกมาเดิน มะเขือตอตัดแล้วเนี่ยต้นนี้ก็เริ่มปลายใบ ปลายใบไหม้ ทุเรียนก็ค่อนข้างที่จะต้องเอาใจหน่อยใช่ไหมมะเขือยาวก็ ยังมีลูกพอเก็บได้กินนะคนแต่ว่าลูกไม่ค่อยสวยก็จะคดๆงอๆมั่งเนาะเก็บกินก็ไม่เป็นไรถั่วฝักยาวก็เริ่ม เริ่มออกแล้วเหมือนกันพอเก็บได้กินสามสี่ฝักไป เล็กๆน้อยๆมันไม่ค่อยงามทุกคน เนาะฉันก็ไม่ได้ เนี่ย ฉันก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรมันมากมายไง เนาะ ตามมีตามเกิดตามธรรมชาติให้มันได้กินบ้างมะเขือใหม่นึงก็ออกลูกแค่ พริกเพิกมีค่ะ พอได้กินนะคะทุกคน อืม ปลูกกันไป เนาะ ดูแลมั่งไม่ได้ดูแลมั่งก็ว่ากันไปค่ะ